สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหา เวลาเสียบสายชาร์จ หรือว่าเสียบหูฟัง หรือว่าเสียบอ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วมันขึ้นว่า iPhone นี้ไม่รับรองอุปกรณ์เสริม อันนี้คือวิธีแก้นะครับผม ผมจะมีวิธีแก้อยู่ สอง วิธีนะครับ ซึ่ง สอง วิธีเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม ก็วิธี basic ครับ กด restart เครื่องครับผม ถ้ากด restart เครื่องแล้ว ยังไม่ได้อีก นี่คือวิธีที่แก้ได้ แน่นอนครับผม น่าจะนะ อย่างแรกครับผมเข้าไปที่ setting ครับ ตั้งค่านี่แหละ พอตั้งตั้งค่าแล้วให้เราเลือกนี่นะครับ เนี่ย Face ไอ ดี ได้รหัส ผมขอใส่ password ก่อน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผม ให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนไปสุดเลย จนเจอนี่ครับ อุปกรณ์เสริม เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับผม เปิด แค่นี้ครับผม ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จ หูฟัง หรือว่าไมค์อะไรก็แล้วแต่ กลับมาใช้ได้แน่นอนครับผม